สวัสดีค่ะรู้หรือไม่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนมาดู minizoo ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่ centralkorat ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่า The Farm korat ค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีผักขายนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีพวกพริกนะคะ ก็มีปลาทูค่ะ มีไข่นกกระทาด้วยนะคะ มีไข่เป็ดด้วยค่ะ
ไหนไข่เป็ด ไหนไข่ไก่
เอออันนี้ไข่เป็ดค่ะ อันนี้
อันนี้ล่ะ
ไข่ไก่ค่ะ
อันไหน อันนี้ไข่อะไร
อันนี้อันนี้หนูไม่รู้อ่ะ อันนี้ไข่นกกระทา
ก็ไข่ โอเค อันนี้อะไรรู้ไหม
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นช้อนนะคะ
<laughs> อันนี้หวด
หวดคืออะไรอ่ะ
<laughs> หวดคืออะไร เอาไว้นึ่งข้าวเหนียว อันนี้อะไรรู้ไหม
เออที่ใส่ข้าวเหนียว
เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
กระติบข้าว
มีมี
กระติบข้าว
ที่ใส่ซอสด้วย
ที่ใส่อะไรนะ
ที่ใส่ซอส
ไม่ใช่
ที่ใส่พริก
จะใส่ซอสได้ยังไงล่ะ
ที่ใส่พริก
<laughs> อันนี้เรียกว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ ที่ตำส้มตำ
ครก
ครกครก
อันนี้เรียกว่าอะไรรู้ไหม
นะที่ที่หาปลา
ฝาชี
<laughs> กินนะคะ มีกล้วยทอดด้วยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ
ถั่วแก้ว
อันนี้มีถั่วแก้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวข้าวกรอบนะคะ
<laughs>
คืออะไร
แตน
อันนี้เป็นข้าวแตนนะคะ
เคป่ะ
นี่เราจะพาทุกคนมาดูสัตว์ต่างๆเลยนะคะ เริ่มจากสัตว์น้ำกับสัตว์บกนะคะ คือเต่านั่นเอง อันนี้เต่าจิ๋ว
ป่าเดินต่อ
ข้างล่างนะคะ ก็จะมีเป็นปลาทอง นี่ วู้ วู้ ก็จะมีกุ้งค่ะ นี่ค่ะ กุ้งสีฟ้าตัวใหญ่มาก นี่ ต่อไปเขาก็จะเป็นกุ้งเหมือนกันกุ้งสีฟ้า แต่ว่ามันอยู่ในนี้มีเม่นนะคะเม่นมันอยู่ข้างใน อุ้ยเม่น ตรงนี้จะเป็นกระต่ายนะคะ นี่ค่ะกระต่ายจุดจุดจุด ฝั่งนี้ก็เป็นกระต่ายเหมือนกันแต่คนละสี เฮ้ยตรงนี้ก็กระต่าย ตรงนี้กระต่ายตัวใหญ่มากเลยค่ะ ฝั่งนี้กระต่ายสีเทาไอ้สีดำไอ้สีน้ำตาล ตรงนี้กระต่ายหุ้ย เฮ้ยมามา
อีกัวน่าหรือเปล่า
ตรงนี้คืออีกัวน่านะคะทุกคนอุ้ยดูสิ ตอนนั้นที่มาน้องตัวใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องตัวเล็กแล้ว
อ้าวน้องจะตัวเล็กลงได้ยังไง
น้องเปลี่ยนตัวหรือเปล่า ตอนนี้คือนกแก้วนะคะ มีหลายสีเลย
ไม่ใช่เหรอ ใช่นกแก้วไหม
ใช่ มีทั้งสีเหลือง สีฟ้า สีฟ้าอ่อน สีดำ กับสีฟ้าก็มี มีสีตาย นี่จะเป็นอีกัวน่าจิ๋วนะคะน่ารักมาก
กิ้งก่าหรือเปล่า
ฮะอีกัวน่าหรือเปล่า
<laughs> อ่ะไป ตัวนี้จะเป็นอะไรคะ
อันนี้เขาจะเป็นตัว S นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าชื่ออะไรแต่ว่าจำเริ่มต้นได้คือตัว S
<laughs>
เราจะเรียกน้องว่าตัว S น้อง S น้องหลับอยู่ ตรงนี้จะเป็นโซนนกโซนไก่นะคะมีนกแก้วด้วย อันนี้นกแก้วตัวใหญ่มาก
ใช่นกแก้วไหม
ใช่
เรียกมั่วมากเลย
ไม่เหมือนนกแก้ว ตรงนี้ก็เป็นนกแก้วอุ้ยตรงนี้นกแก้วสีสัน ตรงนี้เป็นนกอะไรอะมามะ
ไก่หรือเปล่าหรือนกกระทาหรืออะไร
อันนี้อะไรนกกระทาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยกระต๊อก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 ตรงนี้เป็นไก่พันธุ์ไทยรสไทยแลนด์นะคะ
ไก่พันไข่ โรสไทยแลนด์อเมริกา
ตรงนี้เป็นไก่พันธุ์ไข่นะคะรสไฮแลนด์ อเมริกา ตรงนี้มีขนมกับอาหารสัตว์ด้วยนะคะ ใครอยากมาที่นี่ก็มาเที่ยวเลยนะคะ เที่ยวกันเยอะๆนะคะ อยู่ที่ centralkorat ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปให้อาหารสัตว์กันนะคะบ๊ายบาย
เข้าชมฟรีไหมคะที่นี่
เข้าชมฟรีค่ะ ไปให้อาหารสัตว์กันนะคะ บ๊ายบาย
อาหารมายิ้มสิ